แค่กันท้าใครหกลงมต่อจากนี้คืนนาทีวัดใจเชิญทุกคนเข้ามาแน่นอนครับวันนี้พักเก้าไกลพร้อมจังหวัด เชียงใหม่ทั้ง10เขตพวกเราส่งลงเต็ม10เขต10คนมาประกาศว่าพักเก้าไกลพร้อมที่จะรับใช้เชียงใหม่พร้อมที่จะดูแลคนเชียงใหม่ครับครับอย่างเขตหนึ่งเนี่ยปีที่แล้วเราคาดเป้าหมายไปเพียง700กว,ว่าคะแนนนิดเดียวเองเแน่นอนแน่นอน,น,น,อนไม่ใช่แค่เขตหนึ่งเขตเดียว เชียงใหม่เรามั่นใจตุกเกตเลยครับผู้สมัคของเราวันนี้แข่งขันขยันทํางานพบปะประชาชนสร้างความเชื่อมั่นสร้างความไว้วางใจให้กับประชาชน ดังนั้นเรื่องตั้งรอบนี้ผมเชื่อว่าเราจะได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ไม่น้อยกว่าอนาคตใหม่หมูสองเลยครับเห็นคุณธรรมมาตามปัญหาเรื่องสุกรหลครั้งนี้คือปัญหาที่คนเชียงใหม่ที่ร้องอย่างมากสุดนหน้าตอนนี้ทางนโยบายของพรรคเราจริงๆก็มีหลายตัวนะครับแต่ผมคิดว่าหนึ่งในตัวที่สําคัญมากที่สุดก็คือการที่รัฐจะต้องเคร่งครัดกับผู้ผลิตอาหารสัตว์ ที่นําเข้าข้าวโพดจากประเทศเพื่อนบ้านซึ่งต้องบังคับให้ผู้ผลิตอาหารสัตว์นะครับไม่ซื้อข้าวโพดที่มาจากไร่ที่มีการเผานะครับการผักภาระให้ประชาชนของบริษัทเอกชนซึ่งเป็นบริษัทขนาดใหญ่ไม่เป็นธรรมคนที่รับผลกระทบก็คือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอยิ่งคนที่มีโรคทางเดินหายใจนะครับ แต่กาไรกลับไปอยู่กับบริษัทผู้ผลิตอาหารสั์ดังนั้นต้องเก้งคัดครับบริษัทผู้ผลิตอาหารสั์ทั้งซัพพลายเชนตลอดส่วงห่วงโซ่อุรทานต้องไม่มีการใช้เข้าโพดท,ที่มาจากไร่ที่มีการเผาต้องเริ่มจากตรงนี้ครับดังนั้นนี่คือการต่อสู้กับต้นทุนที่เอารัฐเอาเปรียบประชาชนเอากําไรนะครับเข้ากระเป๋าตัวเองเอาความเดือดร้อนให้กับประชาชนทั่วไป